สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งโดยอยู่รายการ LKG Lion King Gamer โอเค ไปชมคลิปกันได้เลย
สวัสดีครับกับไมค์ครั้งเราอยู่รายการ LKG Lion King Gamer นะ วันนี้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟ MC TSZ TSC TSZ นั่นแหละ นี่ <coughs> พันเพจเซิร์ฟ H www.facebook.com/mctsz แล้วก็ login pass แล้วก็ตอนสมัครสมาชิกให้พิมพ์ J S G R ผม ไม่เรื่องมากโอเค ตรงนี้คือ shop หรือเปล่า มัน น่าจะเป็น shop นั่นแหละ เจ้าของเซิร์ฟก็เป็นเพื่อนของผม ชื่อว่า Tod ก็รู้จักเขามานานละ ก่อนที่เขาจะเปิดเซิร์ฟโคโลโอเค เข้าตรงนี้เลย โอเค ลืมแนะนำ ไป spawn อ้าว นั่น ประตูมีปัญหาไม่มี โอเค นี่คือ spawn โอเค <coughs> มาเซิร์ฟไหนก็แนะนำ spawn ตลอดแหละ อันนี้ shop ข้างในนี้คงจะเป็นคูมี่ คูมี่คงจะเป็นเพื่อนของ Tod มั้ง โอเค อันนี้ builder นักสร้าง มีคูมี่ไหม ไม่มี <coughs> โอ้ คูมี่มัน ช่างเถอะ โอเค shop ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ก็คือ เขาเขียนบอกไว้ว่า Admin จับตามองอยู่ตลอดนะ จะทำอะไรให้คิด ให้ดีล่ะ อันนี้ก็คือ เดินทางไปเลย อ๋อ ก็คือออกไปนอกเมืองนะครับ ผมไม่ไปหรอก ตรงนี้ก็คือ สถานที่ พักผ่อนหย่อนใจโอเค ซื้อมาเงินไม่พอ100 บาท เรามีเงินแค่30หรือเปล่า เข้ามาครั้งแรกได้เงินเท่าไหร่ ก็ไม่รู้30หรือ โอเค30โอเค ซื้อเลย ไอ้นี่เข้าไปอยู่ในนั้นอีกแล้ว บ้า โอเค ตรงนั้นก็คือ สถานที่พักผ่อนใจนี่คือออกไปนอกเมือง ตรงนี้ครับ ถ้าตรงไปคือ warp zone มีอยู่3ที่ อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์มั้ง อันนี้คือไปยังจุด warp หิมะก็คือ ไปก็ไป Island ไม่ใช่เขาไม่เรียก island ไปเถอะไปหิมะเมืองหิมะนั่นแหละ ไปทะเลทรายทะเลทรายก็รู้กันดี นี่ก็ไปตัดไม้สร้างบ้าน free zone อันนี้ก็อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ดูหน่อยดิ โห100กว่าเมกแล้ว บ้า อันนี้ก็คือสถานีตำรวจ อันนี้แจกของนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้เหมือนกับว่า Tod น่าจะเอาออกไปแล้วนะเขาจะแจกไม้แจกอะไรพวกนี้ อันนี้ก็พังนะครับ พัง พัง มันเซ็งจุงเบยพังพัง <coughs> โอเคครับ คนในเซิร์ฟบ่นมาแล้วว่าอะไร อ๋อ กดให้กดได้มึงอยากได้ไหมกี่ไหม เดี๋ยวกดได้เดี๋ยวกดได้ นั่งกดให้เขา โอเค นี่แจกของ โอเค ไปเลย ที่ต่อไปนี่ก็คือ นี่ นี่แหละ <coughs> อัปเกรด item ที่อัปเกรด item นี่ก็ warp zone แนะนำไปแล้ว ก็ ไปดูตรงนี้เลย สถานที่ตัดไม้ ที่จริงหน้าตรงนี้น่าจะเป็นจุดว่างนะ ว่างให้หมดเลย ไม่ควรมีใครมาสร้างบ้านอะ ควรวาง protect สัก lapis อ้ามวางอันนี้ มันอันตราย เอาคุณทูไปแล้ว โอเค <coughs> โอเค นี่ควรจะเป็นจุดว่างนะครับ แล้วให้คนไปสร้างไกลๆนู่นอ่ะ เพราะถ้าเข้ามาแล้วแบบสร้างไกลๆนู่นสร้างบ้านมันจะสวยกว่า อันนี้มันสร้างอะไรไม่รู้ อันนี้ จอมโจรจี ระวังของคุณไว้ให้ดีล่ะ โฮโฮ1 2 4นี่ โฮโฮขายของ โอเค ชิ้นโอ้โหขายกราฟอ๋อ4 ชิ้น 1 บาท 64 ชิ้น 10 บาท ว้าว ถูกมากว้าวถูกมากว้าวถูกมาก 64S กูงงเลย กูงงเบย ของหมดสต็อก อ้าว โวย อ้าว โวย โห ขาย10ขาย10รับซื้อ 64คุณ อ่ะ ซื้อ โอเค เมือง อ้าว มันนี่ มันขาย10แล้วเงินกู